บางอ้อมีเรื่องราวที่จะสามารถเป็นอุทาหรณ์สอนใจใครหลาย ๆ คนได้นะครับ กับเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีค่านิยมความเชื่อ อยากจะมีผิวพรรณขาวผ่องตามคำโฆษณาชวนเชื่อ แต่ผลที่ได้มากลับกลายเป็นฝันร้ายที่เธอจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้บางอ้อเดินทางมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อมาเยี่ยมหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เธอเองก็เป็นหนึ่งในหลายล้านคนนะครับที่ถูกครอบงำด้วยคำว่าถ้าอยากจะสวยก็ต้องมีผิวขาวนะครับ ซึ่งชีวิตของเธอปกติแล้วในช่วงเวลานี้ก็ควรจะศึกษาเล่าเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่เธอกลับต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลในฐานะผู้ป่วยนานกว่า 1 เดือนแล้วครับ เมื่อ1 เดือนที่ผ่านมามีข่าวที่กลายเป็นกระแสสังคม เกี่ยวกับผลการตรวจเลือดของหญิงสาวคนหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ที่ผลเลือดของเธอไม่ได้มีสภาพเป็นสีแดงเหมือนกับคนทั่วๆไป แต่เลือดกลับกลายเป็นสีชมพูขุ่นคลั่กจนไม่สามารถวัดค่าหรือตรวจหาความผิดปกติในร่างกายได้ ซึ่งหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้หญิงสาวผู้นี้มีอาการแบบนี้ ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากการใช้สารกลูตาไทโอนเกินลิมิตที่ร่างกายของมนุษย์จะรับได้ครับ
ผมก็นึกว่ากินหลายครั้งที่จริงก็กินกันใหญ่
ซึ่งสาเหตุนี้เอง ผมและทีมงานบางอ้อ
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณหมอและคนไข้ว่า
ได้เดินทางมาเยี่ยมหญิงสาวรายนี้
อาการเป็นยังไงบ้างคนที่รับสารตัวนี้ผิด
รวมทั้งพูดคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้
แล้วทานกันไปเยอะ
ผู้ดูแลผู้ป่วย เพื่อขอข้อมูลรายละเอียด
แล้วก็อันที่สองก็ไปตรวจ
โดยทางรายการ ขอสงวนสิทธิ์ในการเปิดเผยภาพ
เรื่องบัตรแก๊ส คือตรวจค่าความเป็นกรดด่าง
ของเธอนะครับ
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสั้นมาก คือตอนเย็นกินข้าวกับเพื่อน อาหารธรรมดาปกติ สักพักน้องก็บอกว่าปวดท้องจุก คลื่นไส้แต่ไม่อ้วกไม่มีถ่ายเหลว แล้วเริ่มหายใจเร็ว หายใจเร็วแบบกระชั้นมากแล้วก็พอเจาะเลือดมาก็ทุกคนก็งงว่า เลือดมันหนืดมาก เลือดมันเป็น สีชมพู
ซึ่งตามคำบอกเล่าของคุณหมอ ผู้ดูแลเด็กสาวรายนี้เล่าว่าก่อนที่เด็กสาวจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนั้น เธอมีอาการปวดท้องรุนแรงอย่างกระทันหัน หายใจติดขัด จนทำให้ช็อก หมดสติไปในที่สุดครับ
ประเด็นคือทำไมเลือดสีชมพู
ครับ
พอมันเลือดสีชมพูปุ๊บทุกคนก็ตกใจละมันต้องมาจากสาเหตุการบริโภคอะไรสักอย่างน้องใช้วิธีการซื้อกลูตาไทโอน
ครับ
นะครับแบบชนิดฉีดซึ่งอย.ไม่อนุญาต
ครับ
นะครับไม่ได้ขึ้นทะเบียนซื้อแบบเถื่อนเลยพูดง่ายๆจากอินเทอร์เน็ตจากอะไรก็แล้วแต่ทำให้เคมีที่อยู่ในร่างกายเนี่ย
ครับ ครับ
เยอะเกินครับ
อืม
พอเยอะเกินปุ๊บมันก็ร่างกายรับไม่ไหวทำให้ตัวที่บำบัด น้ำเสียพูดง่ายๆจากร่างกายออกไปเนี่ย
ครับ
บกพร่องเคมีก็คือดาบสองคม
ครับ ครับ
ถ้าใช้มากเกินไปก็มีผลต่อร่างกาย
กลูตาไทโอนคือทางลัดที่จะทำให้ผิวเราขาวขึ้น ตอนนั้นน่ะยอมรับว่าขาวจริงๆ ขาวจนได้เล่นละครนะฮะ แต่นุ้ยฉีดจนเส้นแตก หมอก็เลยบอกว่าหมอขอหยุดการฉีดให้กับนุ้ย ประเด็นที่สองคือ ตานุ้ยฮะสายตานุ้ยมีปัญหา จะมีจุดขาวๆอยู่จุดหนึ่งแล้วมันก็จะวิ่งปุ๊บปั๊บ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 แล้วก็วิ่งหายไป เราก็เลยหยุดฉีดกลูต้าฮะ พอหยุดฉีดกลูต้า อาการมันก็หายไปนุ้ยก็เลยอ๋อ ถึงบางอ้อว่ากลูตาไทโอนทำให้ตาหนุ้ยเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นมันก็หยุดหมดเลย
บางอ้อหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับวัยรุ่นไทย ที่ยึดติดกับค่านิยมความขาว จนลืมคำนึงถึงความอันตรายที่อาจจะต้องแลกด้วยชีวิต เพียงเพราะความขาวแค่ชั่วครั้งชั่วคราว เท่านั้นนะครับ